สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งให้จบเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มีแจ้งข่าวสามตัวบนของคนขี่ตั๋วให้ฟังเนาะจ้าพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าสิบบนของอาจารย์ต่อจิตสนะเนาะค่ะเนาะสิบบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วแปดกับศูนย์เนาะจ้ามาแปดเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้เจ็ดกับเก้ามาตัวว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางสิบบนของอาจารย์ต่อกิษณะเนาะค่ะเนาะเจ็ดกับเก้ามาตัวว่าซั่นหลักสิบข้างเทิงเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางหนึ่งกันยาสองห้าหกห้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางอันนี้น่าจะเป็นแนวทางของแอนนำพูเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าบนเด่นเจ็ดว่าซั่นจ้าห้าเจ็ดสองและหกเจ็ดสองโชคดีมีไซว่าซั่น ไปเบิ่งกันอันใหม่เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเลขดับว่าซั่นดับล่างสามสูตรของเทพบัลลือเนาะจ้าอันแรกเพิ่นบอกว่าดับล่างสองห้าเก้า ดับล่างตัวที่สอง สองกับเก้า อันตัวที่สามแปดนี่คือดับหน่วยล่างเนาะค่ะเนาะหลักหน่วยล่างแปดบ่มามาหลักสิบก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ายายไพศรีได้แปดมาหลักสิบจ้ะพี่น้องจ้าแปดหลักสิบล่างเด่นแปดรองห้าเนาะค่ะเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าคนใจรักว่าสั้นสามตัวเอ่อสามตัวบ่มีสองตัวเนาะจ้าเพิ่นว่าสามตัวบนล่างว่าสั้นเนาะจ้าคันผิดถือขออภัยเด้อว่าสั้นคนใจรักเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นบอกว่าเก้าสี่หนึ่ง สามหนึ่งห้า สามสี่หนึ่ง สี่หนึ่งห้า สี่เจ็ดแปด สามหกแปด สามหกห้าและ สี่ศูนย์ห้าว่าซั่นจากแนวทางของคนใจรักเนาะค่ะเนาะสามตัวบนล่างเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางงวดที่แล้วเพิ่นให้เข่าเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้ ห้าแปดสาม สามตัวเลยเด้พี่น้อง ห้าแปดสาม สามโตเนาะจ้ามาเบิ่งพี่น้องคะเพิ่นให้ห้าแปดสามคู่นี้เนาะพี่น้องเนาะทั้งสองตัวบนและสามตัวบนมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้าเด่นสองกับสี่ว่าซั่นสี่หนึ่ง สี่สอง หกหนึ่ง หกสอง สามตัวสองสี่หนึ่ง สองหกหนึ่ง สองห้าสอง สองหกสองล่องหาหนึ่งกับหาสองข้างล่างงวดที่แล้วบ่เขางวดนี้มาตามต่อว่าจากเขาบ่เนาะจ้ะเด่นหกกับเจ็ดเนาะจ้ะหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองหก สองเจ็ดล่องสามหกและสามเจ็ดจากแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางวิ่งล่างกับวัดใจบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าของแอดแอมเนาะค่ะข้างล่างเพิ่นบอกว่าศูนย์กับสี่มาตัวหนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นบอกว่าวัดใจบนหนึ่งตัวเดียวแข็งๆเอาหยังใส่พี่น้องจ้าจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสิบหน่วยข้างเทิงบ่มีดอกว่าซั่นจ้างวดนี้เนาะสิบหน่วยข้างบนไม่มีว่าซั่นแนวทางของเพิ่นนะจ๊ะอ่าสับทวีคูณสิบดับสิบหน่วยบนคือสี่ว่าซั่นพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเคยเอ่อนุ่มเหนือเนาะจ้ะมีสองสูตรเนาะจ้ะพี่น้องสูตรคู่กับสูตรขีดว่าซั่นพี่น้องจ้าสูตรหนึ่งและสูตรสองว่าซั่นมาเบิ่งเนาะจ้ามาเบิ่งสูตรหนึ่งเพิ่นเพิ่นบอกว่าเลขสูตรหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้ามีวิ่งรูดห้ากับสี่เนาะค่ะเนาะศูนย์ห้า ห้าเอ่อห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหก สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่หกเน้นเน้นห้าสองฟันสี่หกว่าซั่นสามโตศูนย์ห้าสอง สี่ห้าสองและห้าห้าสองฟันเน้นๆก็คือห้าสองว่าซั่นเนาะจ้ะมาเบิ่งเลขคี่เพิ่นบานพี่น้องคะกระเด็นสี่กับห้าคือเก่าเนาะจ้ะสี่หนึ่ง สี่สาม สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเก้าเน้นๆสี่สามกับห้าสามฟันห้าสามว่าซั่นสามตัวหนึ่ง สี่สาม หนึ่งห้าสาม สามห้าสามว่าซั่นจากแนวทางหนุ่มเหนือเนาะค่ะพี่น้องคันจดบ่ทันแคปแคปหน้าจอเลยจ้ะพี่น้องจ้าแคปหน้าจอคันผู้ใดแคปบ่เป็นสต็อปไว้เขียนก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางหนุ่มเหนือเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสามตัวบนงวดที่แล้วเข้าคู่โตเนาะจ้าแปดห้าสามมาตามต่อจ้างวดนี้แอดคิดให้มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นมีสองหกหนึ่ง สองหกสอง สองหกสาม สองเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง สี่หกหนึ่ง สี่หกสอง สี่หกสาม สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดสาม สี่เก้าสอง หกเจ็ดสอง หกเก้าสอง เจ็ดห้าสาม แปดหกหนึ่ง แปดหกสอง แปดหกสาม แปดเจ็ดสาม แปดเก้าสาม และห้าเอ่อเก้าห้าสามจากแนวทางแอดจิตวสันจ้าพี่น้องจ้ากับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมิดเนาะค่ะสองตัวบนตรงๆและสามตัววสันเนาะจ้ามาเบิ่งสองตัวบนเพิ่นตรงๆเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าสามศูนย์ สามสอง สามแปด ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดแปด เก้าศูนย์ เก้าสอง และเก้าแปดเนาะค่ะแล้วก็มาเบิ่งเอ่อ มาเบิ่งสามตัวเพิ่นเนาะจ้ะเจ็ดสามแปด เจ็ดห้าแปด เจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเก้าแปด สี่สามแปด สี่ห้าแปด สี่เจ็ดแปด และสี่เก้าแปด อันนี้คือสามตัวบนตรงๆและสองตัวบนตรงๆของแอดมิดเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดซักเอ่อแนวทางของนิติวสันจ้าพี่น้องจ้างวดที่แล้วเขาแปดสามเนาะจ้ะงวดนี้มาตามต่อจ้าเพิ่นให้มาแอดนิติเนาะศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งห้าและสี่หนึ่ง สี่ชุดจ้าพี่น้องจ้าจวดจาดฟาดบึมเลยเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวล่างว่าสั้นงวดที่แล้วเขาสี่สองเนาะค่ะของแอด เจ พี เนาะจ้ะงวดนี้ศูนย์หก ศูนย์สอง สี่หก สี่สองและสี่สามตัวเน้นว่าสั้นจ้าพี่น้องละก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยข้างเทิงว่าสั่นหลักหน่วยบนของนักรบอิสระเนาะค่ะมาเบิ่งจ้าหลักหน่วยบนเนาะงวดที่แล้วแปดกับสามว่าสั่นมาแปดสามเนาะจ้างวดนี้หกกับหนึ่งมาตัวใดตัวหนึ่งหลักหน่วยว่าสั่นหรือว่าสิมาคูเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับสิบบนว่าสั่นดับสิบบนของแอดแพมมี่เพิ่นบอกว่าดับหกเด้อรับทราบว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางแคปหน้าจอเลยเนาะจ้าอย่าไปสีบ่อ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะจากแนวทางดับพิฆาตว่าสั่นดับพีเอ่อดับผีเสื้อเทวดาให้โชคดับบนดับล่างอย่าไปสีบ่อ่านเนาะค่ะพี่น้องตาลายแคปหน้าจอไปเบิ่งได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้สร้างคนขี่ตั๋วมาเบิงเพิ่นลงให้ของแท้เนาะค่ะพี่น้องแจ้งข่าวมาว่าแนวนี้ล่ะวันพฤหัสว่าสั้นทับหนึ่งทับเอ่อเก้าทับเอ่อหนึ่งทับเก้าทับหกห้าว่าสั้นสามตัวล่อคำนวณก่อนเด้อครับว่าสั้นคงอีกบ่นานแอดสร้างคนขี่ตั๋วขอบคุณที่ติดตามว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าแป๊บเดียวเพิ่นทำอยู่เนาะจ้าของเอ่อสามตัวยังบ่ลงลงแค่สองตัวจ้าพี่น้องเอ่อของเพิ่นสองตัวไปตรงกันกับลอตเตอรี่สั้นเนาะพี่น้องเก้าสี่จากแนวทางสร้างคนขี่ตั๋วสองตัวบนเพิ่นเนาะจ้ะไปตรงกับลอตเตอรี่สั้นเหลือแต่คุณหญิงงามใจเนาะจ้ะว่าจะมาเก้าสี่คือกันกับสร้างคนขี่ตั๋วแต่ว่าคุณหญิงงามใจเพิ่นจะเอ่อมาวันที่วันเช้าวันเช้าวันที่เช้าวันที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่ามาวันหวยออกยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาอินทรเทวนครกับอ่าคนโคราชสิบหน่วยบนคนโคราชเนาะจ้ะมาจับกันได้คู่โตดบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มาคู่โตดบนมีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม หารเอ่อแปดหนึ่ง แปดสองและแปดสามว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้ร้านร้านเสริมสวยอ่อนอุมาคันผู้ใดเบิ่งยายไพศรีก็จะรู้ว่าตะกี้ร้านเสริมสวยอ่อนอุมาเขาดีเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าวัดดวงไปเลยเก้าสองบนล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะจากแนวทางล่างเสริมสวยอ่อนอุมาว่าซั่นเก้าสองบนล่างว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของยอดเฮงค่ะพี่น้องเพิ่นขอมาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าขอแนวทางยอดเฮงเนี่ยเด้อว่าซั่นวันพฤหัส ที่หนึ่งกันยาหกห้าว่าซั่นร้อยสิบหน่วยว่าซั่นศูนย์หนึ่งสามมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะจากแนวทางของยอดเฮงเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้า อันนี้งวดที่แล้วยายไพศรีก็บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นให้มาข้างล่างสองสี่ออกสี่สองเนาะจ้ะงวดนี้เฮามาตามต่อเนาะค่ะเนาะสามตัวบนมีห้าสี่สาม สามหกศูนย์เนาะจากข้างล่างเก้าห้ากับห้าหนึ่งว่าซั่นกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเพิ่นบ่มีซื้อยายไพศรีก็ขอขอบคุณแนวทางเพิ่นก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสองตัวบนล่างตรงว่าซั่นจากแนวทางของอาจารย์ท่องกรเพชรสุพรรณเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าสามหกหกสามเก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้ามาได้ทั้งบนและล่างว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางของอาจารย์ท่องกรเนาะจากเก้าสี่ไปตรงกับซังคนขี่ตั๋วเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเพิ่นบอกว่าพ่อใหญ่เสาว่าซั่นจ้าพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยเด้อว่าซั่นเพิ่นบอกว่าถ้าศูนย์มากก็สิศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสอง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง สามสอง สี่สอง ห้าสอง และสี่สาม หนึ่งกันยาเลขพ่อใหญ่เสาว่าซั่นเนาะจ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้าว่าจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า